สวัสดีครับ คลิปนี้มาเจอผมเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเหรียญ ORE เล็กๆ น้อยๆนะครับ คลิปนี้ผมก็จะบอกเทคนิคเล็กน้อยเพิ่มไปด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเหรียญ ORE เนี่ยได้ทำการเปลี่ยนค่าคูณนะครับ ค่าคูณก็คือค่าที่จะจ่ายรางวัลให้กับนักขุดเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย rate คูณเนี่ยมันบ้ามากก็คือ ยี่สิบแปดจุดสี่แปด เลยนะครับตอนนี้จากเดิมที่อยู่ที่สองเนี่ย ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีคนเข้ามาใน pool เยอะมากนะครับตอนนี้ เจ็ด ล้าน hash rate เลย ตอนที่ผมสอนขุดไปเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณล้านห้านะครับ ตอนนี้เข้ามา เจ็ด ล้านแล้ว ยังไม่รวมกับ pool pool อื่นๆอีกนะครับที่เข้ามากันอีกเยอะมากมาย ซึ่งตอนแรกที่ hash rate มันยังไม่เยอะขนาดเนี้ยมันเป็นเพราะว่า network ของ ORE เนี่ยมันสร้างเหรียญได้ไม่เยอะนะครับ พวกนักขุดรายใหญ่ๆเลยไม่เข้ามากันนะ แต่หลังจากที่มีการเปลี่ยนค่าคูณตรงนี้แล้วเนี่ยมันทำการสร้างเหรียญ ORE ได้เยอะขึ้น network เนี่ยสร้างเหรียญ ORE ได้เยอะขึ้นนะครับ เลยทำให้นักขุดรายใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาใน pool กันเยอะมากยิ่งขึ้นนะก็ตามนี้เลย pool เนี่ยก็มี จี ยู ไอ ที่สวยขึ้นเยอะมาก มีข้อมูลที่บอกเราได้เยอะมากขึ้นครับตรงนี้นี่ และอีกฟีเจอร์หลักฟีเจอร์หนึ่งก็คือที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือฟีเจอร์ Stake นั่นเองนะครับ อันนี้ อันนี้ก็คือเลขกระเป๋าของผมนะ ผมก็ทำการปิดไว้ ผมก็ได้ทำการลอง Stake ไปแล้ว ซึ่งฟีเจอร์ Stake เนี่ยเขาได้ทำการเพิ่มเข้ามา เพราะว่าอย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือเหรียญ ORE ราคาเหรียญ ORE ล่าสุดนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่าร่วงเยอะมากนะ เพราะว่านักขุดเนี่ยเข้ามาเยอะแล้วก็เทเทขายกันออกไปนะครับ เพราะว่า network ของ ORE เนี่ยมันสร้างเหรียญได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วหลังจากที่สร้างเหรียญได้เยอะขึ้นเนี่ยนักขุดเขาก็ขุดมาเทขายกันนะ ราคามันก็เลยตกมาเหลือ ยี่สิบเก้า จาก ห้าสิบ หกสิบ ทาง network ของ ORE เนี่ยก็เลยทำการเพิ่มระบบ stake เข้ามานะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใน Discord ของ pool กัน Discord ของ pool อันนี้ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเขาเพิ่งอัปเดตมาไม่นานเลยนะ สองสาม ชั่วโมงก่อนผมก็เลยมาทำคลิปเลย อันนี้ถ้าเราทำการ stake ORE เดี่ยวๆเนี่ยเราจะได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเราทำการ stake ORE คู่กับ SOL เราจะได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ORE คู่กับ ไอ เอส ซี จะได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูหน้า miner ผมเลยดีกว่า อันนี้ก็คือหน้า miner ที่ผมขุดอยู่นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่เหมือนกัน ตรงนี้ today earning ก็คือบอกว่า หนึ่ง วันเนี่ยเราได้รายได้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ ครั้งก่อนเนี่ยมันไม่มีเราต้องมา track นั่ง track รายได้เอง ซึ่งมันค่อนข้างยากนั่ง track รายได้ตรงนั้นค่อนข้างยาก ตรงนี้มันมีมาให้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าครบเจ็ดโมงเช้าเนี่ยมันจะครบวันหนึ่งผมก็ยังขุดไม่ถึงวัน ผมก็ได้รายได้มาประมาณนี้ เดี๋ยวผมก๊อปออกมาดูกันว่าเท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่สาม ดอลนะครับ ซึ่งหลังจากที่ราคามันร่วงลงมาเยอะมากเนี่ย รายได้ก็ลดลงไปเยอะมากเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าไปดูใน hashrate dot no เนี่ย ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู รายได้เนี่ยไม่คุ้มเลยนะครับ ไม่สู้สู้พวกนี้ไม่ได้เลยนะ สู้พวกเหรียญใน hashrate dot no เนี่ยยังไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าเขาจะจัดการ liquidity ของ network ยังไงนะครับตรงนี้ ซึ่ง ในการ stake ตรงนี้เนี่ย ผมเนี่ยสามารถถอนได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน o ขีด hq ขีด client ซึ่งผมสามารถ unstake ได้เลย โดยที่ไม่ติดอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ โดยที่ไม่ติด cooldown ติดอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าฟีเจอร์นี้มันจะดีต่อระบบนิเวศของ O ไหมนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ย ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรต่อ liquidity ของ network มากนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยเพิ่ม liquidity ให้ network ได้จริงหรือเปล่านะครับ solution นี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ โอเค ต่อมาผมก็จะมาบอกเทคนิคในการขุด ORE นิดนึงนะครับ ตรงนี้ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยผมก็รู้มานานแล้ว แต่ผมก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้บอกสักทีนะครับ ผมก็จะมาบอกในคลิปนี้เลยแล้วกัน ผมก็จะ นี่นะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยขุดออไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้นี่ผมขุดออไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ thread ยี่สิบสี่ thread นะครับ ผมใช้งานไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค เพราะอะไรนะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมใช้อยู่ ยี่สิบสี่ thread นะครับ ทุกคนจำไว้ว่าแรงขุดผมอยู่ที่ หกพัน หกพัน hash นะ เดี๋ยวผมจะขุดแบบ สามสิบสอง thread ให้ดูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบสอง thread กด enter ไป โอเคนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมขุด สามสิบสอง thread แล้วเนี่ย แรงขุดผมอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับ ไอแรงขุดที่ผมขุด ยี่สิบสี่ thread เนี่ย มันอยู่ที่ หกพัน แต่ผมขุด สามสิบสอง thread เนี่ย มันอยู่ที่ หกพันห้าร้อย ซึ่งมันใช้ ซี พี ยู ผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าแรงขุดที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันแค่เล็กน้อยนะครับ ผมเลยจะขุด ยี่สิบสี่ thread ยี่สิบสี่ thread โอเค ผมจะกลับไปขุด ยี่สิบสี่ thread นะครับ ตรงนี้ มันจะช่วยให้ ซี พี ยู ของผมเนี่ยมีอายุการใช้งานนานขึ้นนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา ไอ้เทคนิคเนี้ยก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องขุด ซี พี ยู เราเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ อันนี้ ถ้าสมมุติว่าเราขุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เนี่ย ให้เราลองลด thread ลงมาดูนะครับ ลด thread ลงมาดู แล้วก็ดูว่าแรงขุดเราเนี่ยลดเยอะไหมนะครับ ก็ให้ลองลดลงมาทีละนิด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 ดูนะครับ ว่าตรงไหนเนี่ยเป็นค่าที่เหมาะสมที่สุดของ ซี พี ยู เรานะ ส่วนตัวผมก็ขุดอยู่ ยี่สิบสี่ thread นี่แรงขุดอยู่ หกพัน หกพัน กับ หกพันห้าร้อย แรงขุดเพิ่มมานิดเดียว ผมก็จะเอา ซี พี ยู เครื่องนี้ไปใช้อย่างอื่นด้วย ก็เทคนิคก็ประมาณนี้ครับ โอเค ผมจะพาให้มาดูเครื่องนี้ เครื่องนี้แล้วกันนะครับ เครื่องนี้ ผมจะรีโมทเข้ามาดูเครื่องนี้ให้ทุกคนดูกัน เครื่องนี้ผมก็ขุดออยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ผมก็จะมาขุดอให้ดูกันว่าใช้ ซี พี ยู ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับใช้ ซี พี ยู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ เครื่องนี้ อันนี้ผมก็ทำการสร้าง screen ใหม่ขึ้นมานะครับ หน้าจอใหม่ ซึ่งหลังจากที่เราเปิด Hive Shell เนี่ย หลังจากที่เราไอเนี่ย Hive Shell แล้วเนี่ย โปรแกรม O ที่เราขุดอยู่เนี่ย มันก็จะปิดการใช้งานลงไปนะครับ ผมเลยต้องทำการสร้างสกรีนใหม่ขึ้นมา เพื่อไม่ให้มันปิดการใช้งานของหน้าจอนี้ไปนะครับ หลังจากที่ผม Hive Shell เนี่ยสำหรับคนที่ขุดใน hiveos ก็จะรู้นะว่าไอหลังจากที่เรา Hive Shell เข้าไปแล้วเนี่ย มันหยุดขุด O เนี่ยคืออะไรนะครับ โอเค ผมก็จะมา ขุด ให้ดูกันใหม่ ผมจะลองขุดสี่ thread ให้ดูก่อนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แรงขุดเท่าไหร่ไปดูกันนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าแรงขุดของ ซี พี ยู เครื่องนี้ของผมอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบหก นะครับ ผมจะลองขุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูว่าแรงขุดจะเท่าไหร่นะครับ แรงขุดเก่าเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบหก ที่ ซี พี ยู ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอดูแรงขุดใหม่กัน นี่นะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าหลังจากที่ผมใช้ ซี พี ยู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการขุดเนี่ย แรงขุดมันก็อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยผมใช้ ซี พี ยู ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งขวาก็คือใช้ ซี พี ยู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะจับอันเนี้ยลองมาหารสองดูปุ๊บแรงขุดเนี่ยมันไม่ได้ลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แรงขุดมันก็ลดลงไปแค่นิดเดียวนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของ ซี พี ยู เรานะครับ แล้ว ซี พี ยู เราเนี่ยก็จะไปใช้อย่างอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ไอ้เครื่องนี้ก็จะสามารถเอา ซี พี ยู ที่เหลือเนี่ยไปรันอย่างอื่นได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ซึ่งมันก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ ซี พี ยู ของเราเนี่ยไม่ใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ เรื่องการอัปเดตเหรียญอเนี่ยก็มีเท่านี้นะครับ คลิปนี้สำหรับท่านใดที่คิดว่ามีประโยชน์ ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ